โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเราเป็นเพียงสื่อกลางหาข้อมูลมานำเสนอ เพื่อความบันเทิง และเป็นข้อมูลแนวทางสำหรับเสี่ยงโชค สำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้น สวัสดีครับทุกท่านพบกันอีกเช่นเคยนะครับทางช่อง เลขเด็ด phone sai สำหรับคลิปนี้ก็มีข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาฝากอีกเช่นเคยนะครับ ใบแรกก็จะเป็นข้อมูลแนวทางของนกตาทิพย์ งวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2566 นกตาทิพย์งวดนี้นะครับให้ตัวเด่นมา ให้เด่น 3 หรือว่าวิ่ง 3 นะครับ ชุด 2 ตัว ให้มามี 33 34 38 และ 39 นะครับ ก็นำไปพิจารณาดูก่อนนะครับ ชอบก็นำไปเสี่ยงโชคนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นข้อมูลแนวทางของ คมชอบส่วนตัว สำหรับคมชอบส่วนตัวงวดนี้นะครับให้ชุด 3 ตัวมา มี 084 กับ 329 นะครับ ตัดออกมาเป็นชุด 2 ตัว ก็จะได้ 08 04 84 32 39 และ 29 นะครับ ก็นำไปพิจารณาดูก่อนนะครับ ชอบก็นำไปเสี่ยงโชคนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นข้อมูลแนวทางของ ยุทธนาพารวย สำหรับยุทธนาพารวยงวดนี้นะครับให้ชุด 3 ตัวมา มี 648 857 และ 736 นะครับ บนให้เด่น 4 หรือว่าวิ่ง 4 นะครับ ชุด 2 ตัว มี 3657 4838 0545 95 และ 97 นะครับ ล่างให้เด่น 5 หรือว่าวิ่ง 5 นะครับ ก็นำไปพิจารณาดูก่อนนะครับ ชอบก็นำไปเสี่ยงโชคนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นข้อมูลแนวทางของ แอดหมี สำหรับแอดหมีงวดนี้นะครับให้ชุด2ตัวมา มี 02 07 และ 27 นะครับ ชุด3ตัว ให้มามี 702 ชุดเดียวนะครับ ฟัน 0 เน้นๆ หรือว่าเด่น0นะครับของแอดหมีงวดนี้ ก็นำไปพิจารณาดูก่อนนะครับ ชอบก็นำไปเสี่ยงโชคนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นข้อมูลแนวทางของ อ.พี สำหรับ อ.พี งวดนี้นะครับให้ชุด2ตัวบนมา มี 40 70 49 และ 79 นะครับ ชุด2ตัวล่าง มี 02 08 62 และ 42 นะครับ ก็นำไปพิจารณาดูนะครับ อ.พี ก็ให้แม่นเข้าบ่อยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลเป็นแนวทาง เลขเด็ดที่ทางช่องเรานำมาฝาก ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจใจช่องของเรา และขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูล ขอบคุณมากครับ